อ่าทีนี้คนที่จบไปแล้วหรือไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะมาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณบ้างนะคะ Chariot นะ เหมือนเขากำลังวางแผนอะไรบางอย่างอยู่ Magician ด้วยค่อนข้างจะยากลำบากอยู่นะคะ King ถือเหรียญทำไม่ได้ไม่ทำเลยนะคะ <laughs> ปล่อยวางแล้วไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่น แล้วก็นอนนิ่งพักเบรกอยู่ในที่ของตัวเอง เขารู้สึกไงกับคุณเหมือนมองว่าเขากำลังวางแผนถ้าบางท่านที่อยู่ไกลเขาอาจจะยังอยากมาเจอคุณอยู่นะคะหรือยังอยากจะย้อนกลับมาในชีวิตของคุณอยู่แต่ว่าถ้ามันยากเกินไปก็คงจะไม่ทำอะไรที่เหนือบ่ากว่าแรงอาจจะไม่ได้พยายามทำขนาดนั้นเนาะแต่ไม่ทำไม่ได้แปลว่าปล่อยทิ้งนะคะแค่พักเบรกเฉยๆปล่อยสถานการณ์ให้มันค้างคาอยู่แบบนั้นแล้วก็ทำเป็นไม่สนใจทั้งๆที่จริงๆแล้วก็ยังแอบคิดแอบคาดหวังอยู่นะคะอยากที่จะกลับมาคืนดีกันกระชับมิตรความสัมพันธ์แล้วเขามีโอกาสที่จะติดต่อสื่อสารทักทายมาหาคุณก่อนบ้างไหมเอ่ยหนึ่งถ้วยมีโอกาสอยู่นะบทจะโผล่โผล่มาเลยนะคะ Wheel of Fortune ใช่บทจะโผล่โผล่มาเลยช่วงเวลาที่อะไรบางอย่างมันปลุกเขาขึ้นมาเขาจะมาเลยนะคะเป็นไพ่ Wheel of Fortune คนคนนี้คาดเดาเขาไม่ค่อยได้นะคิดว่าไม่มาจะมาคิดว่ามาแน่ๆอาจจะไม่มานะคะเออแต่ถ้าถามว่ามีโอกาสมาอยู่ไหมมีโอกาสมาอยู่นะแต่ไม่ต้องรอนะคะถ้ารออาจจะไม่มานะอืมคุณกับเขามีโอกาสที่จะได้กลับมาคบหรือสานความสัมพันธ์กันอีกไหมเอ่ยเก้าเหรียญดูไม่เติมเต็มนะเก้าถ้วยด้วย <laughs> ห้าเหรียญหนึ่งดาบเด็กไม้เท้าควีนถือเหรียญคิงไม้เท้าแปดถ้วยสองไม้เท้าอ่ะบางท่านระยะทางมีผลนะคะไม่เห็นไม่เห็นการพัฒนาความสัมพันธ์ยังไม่เห็นถึงการกลับมาคบหรือสานความสัมพันธ์กันอย่างจริงจังนะคะจากหน้าไพ่ที่เห็นยังเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนอยู่อืมมันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่เติมเต็มและไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่ต้องการมันไม่ได้ตามที่คาดหวังคาดหวังระดับสิบแต่สิ่งที่ได้มาไม่ถึงก็เลยทำให้รู้สึกว่านั่นคือปัญหาแล้วความสัมพันธ์มันก็ก้าวข้ามเส้นเนี่ยไปไม่ได้สักทีนะคะแต่ถามว่ามีโอกาสได้คุยกันไหมมีโอกาสอยู่นะคะมีโอกาสกลับมาหากันแต่ว่าการกลับมาคบหรือสานความสัมพันธ์อย่างจริงจังเท่าที่ดูในวันนี้ยังไม่เห็นนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่ามันคือการเปิดไพ่เนาะเราไม่สามารถดูไพ่วันนี้รู้ไปจนตลอดชีวิตของเราได้มันเป็นไปไม่ได้นะคะและที่สำคัญคือนี่การอ่านทั่วไปมันไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรู้คุณอาจจะต้องหาดูส่วนตัวของคุณเองน่าจะดีกว่าอันนี้คือการอ่านทั่วๆไปที่เราก็อัปเดตกันเรื่อยๆนะคะแต่ว่าเป็นแนวทางละกันว่ามันเป็นยังไงได้บ้างกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ละกันเนาะอืมอ่ะโอเคโอเคค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วง เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้นะคะ ไม่ว่าไพ่จะออกเป็นยังไงก็แล้ว แต่ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับพวกคุณละกัน ที่สำคัญเปิดรับพลังงานดีๆนะ จงมีความเชื่อมั่น มีความเชื่อใจ มีความศรัทธานะคะศรัทธาในตัวเองศรัทธาในโชคชะตาศรัทธาในบางสิ่งบางอย่างที่คุณหมดกำลังใจไปแล้วอะว่าปลุกมันขึ้นมาละกัน แล้วเปิดรับพลังงานดีๆเนาะหวานมองว่าสิ่งดีๆกำลังรอคอยคุณอยู่ คุณต้องเปิดใจแล้วสิ่งเหล่านั้นจะวิ่งหาคุณได้ง่ายมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะทุกคนเรื่องราวสอบฝั่งกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะบาย